สำหรับใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์บ้านของหนูวันนี้นะคะ เราจะมาทำการฉีกตัดปะภาพบ้านด้วยกระดาษหลากสีให้สวยงามตามจินตนาการเลย อุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้ กระดาษสีต่างๆค่ะ กาว และกรรไกรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะทำการสาธิตการฉีกและการตัดภาพการตัดนะคะ
ในนะคะ
เราก็จะใช้กรรไกรเป็นอุปกรณ์สำหรับการตัดค่ะ แต่ข้อควรระวังในการใช้กรรไกรนะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ เพราะว่ากรรไกรนั้นเป็นสิ่งของมีคมและเป็นสิ่งของที่อันตรายค่ะ เรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดกระดาษให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะนำกระดาษที่ตัดแล้วนะคะ มาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้นำลงไปปะที่รูปบ้านของเราค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือทั้งสองข้าง ฉีกกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้เลย เราจะฉีกไว้ก่อนนะคะ ฉีกเตรียมไว้ก่อนค่ะสำหรับการตัดและการฉีกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ถ้าเด็กๆไม่ใช้อุปกรณ์ในการตัดนะคะ เราก็จะใช้มือของเรานั้นฉีกไปที่กระดาษเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เรียบง่ายและไม่อันตรายนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทำเหมือนขั้นตอนที่ใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ นั่นก็คือการฉีกกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ฉีกเท่าจำนวนที่เด็กๆจะใช้เลยนะคะในขั้นตอนต่อไปอุปกรณ์ที่เราจะใช้นั่นก็คือกาวค่ะ สำหรับคุณครูนะคะ จะใช้เป็นกาวแท่งแบบนี้ เพราะว่าสะดวกต่อการใช้งานและการเก็บนะคะ และจะไม่เลอะมือด้วย หรือนักเรียนจะใช้เป็นกาวน้ำก็ได้ หรือจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่นักเรียนสะดวกเลย ทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำกระดาษที่เราฉีกไว้นะคะ ปะลงไปที่รูปค่ะ แบบนี้ หรือแบบที่สองนักเรียนจะใช้กาวทาลงไปที่รูปนะคะ แล้วนำกระดาษไปปะในส่วนที่เราทากาวไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการฉีกตัดปะภาพบ้านนะคะของคุณครูค่ะ และคุณครูจะรอชมของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ